สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านพบกับลุงชาติ เทพพยากรณ์หมอดูชาวบ้าน เป็นประจำทุกวัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ครับวันนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นับจากวันนี้ไป นะครับไอ้ทรงผมหล่อๆดีๆหนวดดีๆอย่างนี้ ต่อจากนี้ไปคงจะต้องไว้แล้วนะครับนะ ต้องไว้หนวดไว้เขา นะ ดูดีได้ไม่นาน <laughs> ต้องเอาไว้เหมือนเดิมเป็นเหมือนฤาษีนะครับนะก็ขอบอกท่านผู้ชมผู้ฟัง FC ของลุงนะครับ กลับไปอยู่ในสภาพเดิมนะผมยาวหนวดลุงลังเป็นฤาษีผู้ปฏิบัติธรรม นะครับจะมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำเหมือนอยู่ทางโลกไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวถูกลงโทษนะครับนะ เราก็ เขาเรียกว่าปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน นะครับรู้ได้เฉพาะตน นะใครอยู่สายปฏิบัติก็คงจะรู้ดี นะครับ ถ้าไม่โดนกับตัวเองหรือไม่เจอกับตัวเองก็จะไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไป นะครับลุงก็จะต้องไว้หนวดไว้เขา ผมยาว มัดมวยผมเหมือนฤาษีเหมือนผู้ปฏิบัติโยคีไปนะครับก็ขอบอก FC ทุกคนนะครับ อย่าได้ตำหนิอะไรเลยนะจากนี้ไปเดี๋ยวก็ต้องไว้หนวดไว้เข่ายาวเหมือนเดิมเหมือนแรกเริ่มที่เปิดรายการมาตั้งแต่ปีแรกๆนะครับ เอามาฟังดวงกันครับนะแล้วก็รายการก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสอดแทรกเนื้อหาสาระ นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ผิดกฎของ YouTube เพื่อเรามีนำเสนอความรู้นะครับหลายๆอย่างสอดแทรกเข้าไปด้วยเพื่อความอยู่รอดของช่องด้วยนะครับ มาฟังดวงกันครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะวันนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน นะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะ วันนี้ดวงดีไหม วันนี้มีสิทธิ์ มีโอกาส นะได้รับทรัพย์ นะมีการเงินไหลเข้ามา นะ มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ตาม บุญวาสนาบารมีของท่านนะครับนะ แต่ก็สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คืออาจจะมีเรื่องเดือดร้อนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากญาติพี่น้อง นะ ให้ระมัดระวังอย่าไปหาความหาเรื่องมาใส่ตัว นะวันนี้จะโชคดีนะครับไปพบ พบใครก็ตามแล้วก็พูดดีทำดี นะวาจาดีเป็นสีกับตนเอง พระอาทิตย์นะ โอกาสมีเดินทางวันนี้นะครับอาจจะมีเดินทางไกลไปเมืองนอกไปต่างประเทศไปต่างจังหวัด นะ วันนี้ติดต่อธุรกิจค้าขายเนี่ยไปราบรื่นนะมีผลกำไรได้ดี นะมีผลกำไรได้ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง นะสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังอย่าไปมีเรื่องกับบ่าวไพร่ลูกน้องบริวารของผู้มีอำนาจมีอิทธิพล หรือท่านอาจจะไปเจอ คนที่ มี power มีกำลัง นะที่จะสามารถทะเลาะเบาะแว้งกับท่านได้ นะโดยเฉพาะเลย นะผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่น้อยกว่าท่าน นะอาจจะเป็นลูกน้องของ คนอื่น นะอาจจะเป็นลูกน้องของ ผู้มีอำนาจ เนี่ยให้ระวังหรือท่านอาจจะไปทะเลาะกับคนที่ มีสี นะมีสีมีอำนาจ หรือจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเจ้าแม่ในสถานที่แห่งนั้นที่ท่านไป นะโปรดระมัดระวังไว้ วันนี้นะครับอย่าไปมีเรื่องกับเขา นะท่านอาจจะเดือดร้อนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือใครก็ตามแหละนะที่มีอาวุโสกว่าท่าน นะให้ระวังไว้นะครับ วันนี้นะ เรื่องความรักมาดีนะเสน่ห์ขึ้นเสน่ห์ดีนะฮะเสน่ห์ขึ้นเลยขึ้นมากเลยล่ะนะแต่ก็ระวังไว้ นะสิ่งที่ท่านจะต้อง ระวังคือสำรวมกายวาจาจิตของท่าน นะ ให้ขอให้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี นะครับเจอกัลยาณมิตรที่ดี นะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับนะ ตอนนี้ นะดวงรายวันหรือข้อควรระวังนะ อาจจะสั้นสักนิดหนึ่ง นะครับสั้นสักนิดหนึ่งรวบรัดนะได้ใจความก็สู้ไปด้วยกัน <laughs> ถูกปิดสร้างรายได้ <laughs> ยังหัวเราะได้อยู่นะครับ นะอย่าลืมครับดูดวงส่วนตัวก็โทรมาติดต่อมาลุงก็ยินดีรับดูดวงให้ตลอด นะแต่ก็เห็นใจนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ กฐินผ่านไปแล้วนะเศรษฐกิจก็เริ่มจะฟื้นตัวบางคน อาทิตย์บางคนวันนี้งานกำลังดีนะเดินทางไปแต่ใครที่ทำงานประจำ นะจะทำงานการใดก็ตามวันนี้พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปมีเรื่อง นะครับอย่าไปมีเรื่องมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ระวังไว้ความเดือดร้อนจะมาหาท่าน ระวัง ผู้น้อยหรือผู้ที่มียศถาตำแหน่งน้อยกว่าท่านจะหาเรื่องจะมีเรื่องกับท่าน นะให้ระวังนะครับโดยเฉพาะเลยเป็นลูกน้องบริวารของผู้มีอำนาจ นะผู้ที่เขามียศถาตำแหน่งใหญ่กว่าท่าน วันนี้ท่านจงระมัดระวังขอให้โชคดีครับระวังนะวันนี้จะมีเรื่องคิดมากกับบ่าวไพ่ลูกน้องบริวารระวังให้ดี สวัสดีครับพระจันทร์ พระจันทร์นะวันนี้วันพุธจันทร์โฉมตูพุธนงเยาว์เป็นคู่มิตรกัน วันนี้ตั้งความหวังหรือมีจุดหมายเป้าหมายโครงการใด นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะจะไปทวงหนี้ทวงสินใครใครติดหนี้ติดสินอะไรท่าน วันนี้นะครับใจเย็นๆปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง นะไปทวงไปถามอาจจะไม่ได้ดังที่ต้องการแหละนะวันนี้ นะพระจันทร์นะครับให้ระวังใจเย็นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านดวงการเงินวันนี้ไม่ค่อยดี นะดวงการเงินไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องมีปัญหา นะจะไป บางคนเงินขาดมือ นะกำลังตกที่นั่งลำบาก นะใครที่ ดวงชะตาตกพลาหูตกคือคาคอนะหรือตก ไอ้ตกคือคาคอเนี่ยระวัง นะมีสิทธิ์เสียเงิน นะครับถ้าท่านไปทำอะไร นะมีเรื่องมีราวก่อความขึ้นระวังนะครับนะระวังให้ดีวันนี้ พูดดีได้ดีพูดไม่ดีเสียเงินนะกระทำตัวดีๆก็รอดตัวไปทำตัวไม่ดีก็เรียบร้อยอีกเสียเงินอีกเหมือนกันวันนี้ดวงเสียเงินนะ ระวังให้ดีอย่าใจร้อน นะครับญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนบ้าน นะใครเขาจะนำความเรื่องราวอะไรมาหาเราวันนี้พระจันทร์อยู่เฉยๆนะสงบนิ่งไว้นะครับสงบนิ่งไว้อย่าไป อะไรกับใครเขาเลยละวันเนี้ยนะสงบจิตสงบใจอยู่ศีลอยู่ธรรมอยู่วัดอยู่วาของเราไป ทำงานทำหน้าที่ของเราไป นะได้เพื่อนดีครับวันนี้พระจันทร์นะได้เพื่อนดีได้ คู่หูดีนะครับแต่การเงินของท่านวันนี้อาจจะ เดือดร้อน นะครับเรื่องโชคลาภมีพระจันทร์มีโชคมีลาภเข้ามาลาภเสน่หา นะครับนะใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเสี่ยงลาภอะไรก็ ขอจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนั่นแหละนะครับ จำไว้นะวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าญาติพี่น้อง เพื่อนพ้องบริวารเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่าเรา เขาจะมีเรื่องอะไรก็ตามนะครับเราไม่ไปยุ่งกับเขาเราอยู่เฉยๆของเราดีที่สุดครับพระจันทร์ ท่านที่เกิดวันอังคาร นะวันนี้ ระวังจะเสียทรัพย์นะเสียทรัพย์เสีย ของรักของหวง นะครับระวังนะอย่าคิดมาก นะแต่ระวังไว้ มีเงินมีทรัพย์มาจากเมืองนอกมาจากแดนไกล นะพระอังคาร นะครับวันนี้ถือว่าดวงดีเลยล่ะนะดวงดีเข้าข้างเลย แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือมีโอกาสที่จะเสียของรักนะมีโอกาสมากๆเลยที่ท่านจะเสียของรัก นะครับนะจงระมัดระวังไว้ หรือไม่ก็อยู่เฉยๆนิ่งๆนะหากแม้นเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมา เฉยๆไว้ของถูกขโมยจับได้ลูกน้องขโมยของ นะ มีเหตุเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องนะ เราจับได้เราก็เฉยๆ แต่มีแน่มีสิทธิ์แน่ๆเลยระวังไว้นะครับลูกน้องบริวาร ระวังคนงาน นะใครเป็นเจ้าของบริษัท นะให้ระวัง นะมันขโมยสายไฟขโมยข้าวของโน่นนี่นั่นของเราแอบเอาไปขาย <laughs> ระวังนะครับนะ ดวงไม่ค่อยดีระวังดูแลสุขภาพด้วยพระจันทร์นะครับมีโอกาสนะผ่าตัด นะตัดโน่นตัดนี่ตัดอะไรไม่รู้นะร่างกายเรานี่แหละระวังไว้ระวังสุขภาพให้มาก นะครับวันนี้เงินงานดีโชคลาภดีนะครับแต่ไอ้ เรื่องเสียก็คือ มีบ่าวไพร่บริวารหรือคนงานหรือลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยนะ ก็เรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้แหละ นะอาจจะก่อเรื่องให้ท่านอาจจะมีเรื่องนะครับบางทีถึงขนาดแจ้งความดำเนินคดีขึ้นศาลเลยนะระวังให้ดีนะครับพระอังคาร เอาวันนี้ใครจะเดินทางไปเมืองนอกไปต่างประเทศไปติดต่อธุรกิจกิจการงานก็ไป แต่ระวังนะดวงวันนี้ดวงทุกขลาภ นะได้อย่างเสียอย่างนะครับท่านอาจจะได้ของได้ทรัพย์สมบัติ ได้เงินได้ทองค้าขายได้ดิบได้ดีแต่ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องจากผู้ อ่อนเยาว์ <laughs> จากลูกน้องจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือจากพนักงานบริษัทของท่านจะก่อความก่อเรื่องให้ท่านไม่อะไรก็อะไรสักอย่างเตรียมระวังไว้ดีนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมีเกณฑ์เข้าห้องผ่าตัดนะครับอันนี้ฟังไว้เฉยๆอย่าตกใจถ้าเราป่วย รีบไปตรวจสภาพร่างกายของเราตรวจเช็คตรวจเลือดตรวจอะไรซะให้เรียบร้อยนะครับหาอยู่หายาหาหมอซะโชคดีครับพระอังคาร สวัสดีครับพุธกลางวัน นะคนเกิดวันพุธ นะพุธกลางวัน พุธกลางวันวันนี้ถือศีลปฏิบัติธรรมสำรวมกายวาจาจิตนะครับนะนิ่งๆไว้ นะวันนี้ถ้าตบะแตกศีลขาดปัญหาเกิด <laughs> ระวังนะ ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมไว้นะกินศีลกินธรรมให้อิ่มหนำสำราญ การงานการเงินก็จะมาดี นะครับนะแต่ถ้าไปทะเลาะไปตบตีกับใครวันนี้โดยเฉพาะ ทะเลาะกับ คนที่ ยศตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าเราหรือทะเลาะกับลูกค้านะถ้าเราเป็นพ่อค้าขายของในตลาด นะในห้างในอะไรก็แล้วแต่ละถ้าเราเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจ วันนี้พูดคุยเจรจากับบุคคล นะ บุคคลใดก็ตามนะพูดกลางวันนะครับคุยแบบใจเย็นๆคุยให้มันได้เงิน นะครับคำพูดของท่าน นะวันนี้ค้าขายดีมีเงินสมปรารถนาบูชาสิ่งที่เรานับถือไว้ นะพุธกลางวัน นะเทพเทวดาดินฟ้าอากาศเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนับถือเนี่ยมนต์จะสวดมนต์บทไหนขอพรเทวาก็แล้วแต่นะครับ วันนี้นะเนี่ยท่านจะได้สำเร็จสมหวังนะสมปรารถนาเลยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะสุภาพสตรีนารีนำโชคนำลาภมาให้ผู้ใหญ่ให้งาน นี่วันนี้นะครับพุธกลางวันแต่ดวงที่ต้องระมัดระวังคือมีโอกาสที่จะไปทะเลาะกับเด็กๆนะไปทะเลาะกับพวกเด็กๆให้ระวังไว้เด็กวัยรุ่นหรือทะเลาะกับเหล่าบริวารมีเถียงมีปัญหาหรือเราไม่เถียงไม่อะไรกับเขาหรอกแล้วเราก็อยู่ดีๆในฐานะผู้นำผู้บริหาร เจ้าของธุรกิจแต่ว่าไอ้พวกเด็กๆเลี้ยวล้อบริวารมันก่อเรื่อง ระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อควรระวังวันนี้วันพุธที่20นะวันเกิด พยายามนะครับอย่าไปมีเรื่องกับบ่าวไพร่บริวารทั้งหลายหรือคนอายุน้อย หรือว่าลูกค้า นะท่านจะติดต่อธุรกิจพูดคุยวันนี้ให้ระวังคุยกับคนอายุน้อยจะมีเรื่อง เฉยๆไว้นะครับเฉยนิ่งไว้ใครมีเรื่องในบ้านในครอบครัววันนี้นะครับไม่ต้องพูดอะไรเลยแก้อะไรไม่ได้ นะครับลูก คนงานจะลาออกก็ต้องลาออกคนงานจะก่อเรื่องตีกันนี่แหละระวังนะครับใครมีโรงงานมีกิจการมีบริษัท มีธุรกิจอะไรก็ตามที่มีคนมีลูกน้องวันนี้พุธกลางวันระวังไว้อย่าแสดงอาการโกรธเกรี้ยวนะ เฉยๆนิ่งๆให้ เคลียร์กันด้วยกฎหมายเคลียร์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความถูกต้องนะครับโชคดีครับ มาถึงพุธกลางคืน นะ พุธกลางคืนวันนี้นะหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันมีปัญหา นะ หลีกเลี่ยงเรื่องข้อความหรือเรื่องราวที่จะเกิด คดีนะหลีกเลี่ยงเลย ไม่ว่าเหตุผลคนใดไม่ว่างานใดก็ตามนะครับพุธกลางคืนนะครับหลีกเลี่ยงนะ อย่าไปยุ่งวุ่นวายนะครับไม่ว่าใครเขาจะทำอะไรกันโดยเฉพาะเรื่องการเงินใครเดือดร้อนมาหาเราเฉยๆไว้ช่วยไม่ได้อย่าช่วยแล้วก็ระวังไว้พุธกลางคืนวันนี้นะครับเรื่องที่เรื่องทางใครขายไม่ออกนะครับมีคนมาดูแล้วไม่ซื้อมาดูไม่รู้กี่รอบกี่ทีเรื่องที่นะขายที่ขายทางหรือว่าขายที่ได้แล้วมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับไม่โอนเงินจ่ายเงินไม่หมดเนี่ยวันนี้จะเดือดร้อนเรื่องการเงินจะถกจะเถียงกัน นะครับอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ให้ระวังหรือไปรับมรดกไปแบ่งมรดกแบ่ง อะไรกันเนี่ยพินัยกรรมมาเปิดมาจะเดือดร้อนเรื่องการเงินนะแล้วเงินมาจากไหนอาจจะมาจากการขายที่ขายทางขายทรัพย์สมบัติหรือทำธุรกิจลงทุนกันกับเพื่อนนะกับ คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง เนี่ยวันนี้ระวังครับจะมีเรื่องทะเลาะกับ นะเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะเรื่องเกี่ยวกับสมบัติ นะ แล้วตัวท่านเองไม่สามารถแก้ได้เลย นะระวังนะครับจะมืดมนจนหนทางก็ หาทางออกไม่เจอเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพุธกลางคืนท่านระวังนะครับถ้าท่านไปคดไปโกงไปหลอกไปลวงเข้ามาวันนี้มีสิทธิ์เลยนะที่ท่านถูกจับดำเนินคดีมีสิทธิ์จะถูกฟ้องถูกร้องเรียนถูก <laughs> เล่นแง่ถูกออกหมายเรียกอะไรทั้งหลายแหละระวังให้ดีนะครับพุธกลางคืนเพราะฉะนั้น นะครับ ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมา วันนี้นะแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะครับธุรกิจของเราเดินไปด้วยดีด้วยสวย ก็เวลาพูดคุยเจรจาค้าขายท่านก็ต้องใจเย็นๆแต่วันนี้ลุงเน้นไปเลยว่าอาจจะเกิดเรื่องท่านอาจจะเดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับไม่รู้ละใครมายืมเงินท่านไปใครกู้เงินท่านไปท่านไปลงทุนอะไรกับใครแล้วอยากได้ผลประโยชน์กลับมา ระวังให้ดีวันนี้นะครับ เด่นๆเลยเรื่องระวังจะ มีเรื่องทะเลาะกัน นะมาดูเรื่องสุขภาพ พุธกลางคืนดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ผ่าตัด ระวังนะมีเกณฑ์ผ่าตัดชนนะ แล้วผ่าตัดครั้งนี้ท่านอาจจะหาเงินไม่ได้เดือดร้อนเงินบางคนวิ่งวุ่นหาเงินเลยนะครับที่จะไปทำไปศัลยกรรมหน้า <laughs> ไปตกแต่งตัดจมูกตัดปากหน้าผากจมูกคางตัดมารู้แต่งเติมเสริมแต่งอย่าหาเรื่องเดือดร้อนครับนะหน้าตาดูดีนะอยู่เฉยๆมันหรือมันจะบูบี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับวันนี้แต่ให้อีกคนหนึ่งก็ระวังไว้เรื่องที่ทางนะครับคือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะครับพูดไปอธิบายมากไป เดี๋ยวจะงง นะแล้วเดี๋ยวจะโดนซะอีกนะเอาสั้นๆแล้วคือรวมสรุปว่าพุธกลางคืนระวังเดือดร้อนเรื่องการเงินระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องการทะเลาะ เบาะแว้งมีปัญหา ระวังไว้นะครับแล้วก็เรื่องถ้ามันเกิดขึ้น ถ้ามันแก้อะไรไม่ได้ก็ช่างมันปล่อยมันไปอย่าไปพยายามแก้มันนะครับถ้ามันแก้ไม่ได้หยุดมันไปเลยนะครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับพฤหัสวันนี้ ดวงท่านนะ ให้ระวังเลย มีชะตาชีวิตที่จะถูกหักหลังเลยล่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับการเงิน นะการเงิน นะให้ระวังงานระวัง จะถูกหักหลังถูกจับได้ถ้าท่านทำไม่ดีทำผิด นะครับทำผิดทำพลาดทำผิดกฎหมายเลี่ยง ภาษีเลี่ยงกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ นะพฤหัสนะครับวันนี้ให้ระวังให้ดี นะจะเดินทางไปยืมเงินใครเขาพูดมาเขาก็โกหกเรานะหรือเราเดือดร้อนเรื่องเงินเอาเถอะวันนี้ไปพูดคุยเจรจาเรื่องเงินกับใครนี่ระวังให้ดีมีสิทธิ์เขาจะมายืมเงินเราก็ระวังเขาจะโกงนะครับจะค้าจะขายใครเขามาซื้อของติดต่อเราให้เอาของไปลงให้โน่นนี่นั่นระวังไว้จะเดือดร้อน นะ เรื่องโกหกเรื่องทรยศหักหลังถ้าเราไม่โดนตัวเราเองอย่าทำ นะครับอย่าไปโกหกใคร รักษาศีลไว้ แต่จงระวังไว้นะมีสิทธิ์เลย นะใครมาชวนท่านลงทุนทำโน่นนี่นั่นใครมาพูดมาคุยปราศัยอะไร นะครับมาชักมาชวน อะไรก็ตามที่จะต้องใช้เงินลงทุน วันนี้พฤหัสใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นให้มาก เรื่องความรักระวัง นะความรักอาจจะถูกหักหลังถูกทรยศระวังให้ดีพฤหัสนะครับ <laughs> ระวังนะได้ของใหม่มาอย่าคิดว่าดีนะนี่แหละไอ้ของใหม่ระวัง หรือว่าถ้าได้มาแล้วก็ระวังไว้ อาจจะไม่มีความสุข นะมีความสุขช่วงแรกนะข้าวใหม่ปลามันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ระวังนะถ้าเขาเข้ามาแล้วคุยเรื่องเงินด้วยขอหยิบขอยืมเงินพี่ขาดเงินหนูขาดเงินอย่างง้นอย่างนี้เรียบร้อยนะเขาหลอกท่าน นะพระรหัสระวังโดนหลอกนะครับวันนี้นะไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจกิจการใดให้ระวังนะเขาจะพูดดีมีน้ำหนักน่าเชื่อถือนะ เราจะไปลุ่มหลงเขาแหละนะครับแล้วโดนหลอกระวังให้ดีนะแค่นี้แหละวันนี้ระวังเรื่องนี้นะพฤหัส ทุกจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับอย่าไว้ใจ นะครับอย่าไว้ใจเพศตรงข้ามเขาจะพูดดีดูดีอะไรก็แล้วแต่ช่างเขาเฉยๆนิ่งๆไว้นะครับ ตึกตองนะครับนะคิดให้มากก่อนที่จะควักเงินก่อนที่จะโอนเงินระวังนะครับเดี๋ยวโดนหลอกนะ คนเกิดวันศุกร์ วันนี้ นะ พื้นฐานดวงนี่ต้องนิ่งๆใจเย็นๆนิ่งๆใจเย็นๆเลยไม่ต้องไปสนใจใครใครจะเป็นอะไรใครจะไปเหนือไปใต้ก็ช่างเขา นะครับนะแต่สิ่งที่ท่านจะเจอนะจะมีเรื่องระวังไว้เรื่องทรัพย์สมบัติของท่าน นะให้ระวังให้ดีสุภาพสตรี นารีนะ จะมาหาเรื่องท่าน นะ แล้วก็ระวังไว้เรื่องที่อยู่ที่อาศัยที่กินที่ทำมาหากิน เขตแดนอะไรทั้งหลายแหละระวัง จะมีปัญหาอาจจะมีปัญหา นะทำให้ท่านทุกข์ใจ มีลูกหลานหรือมีเพื่อนบ้านญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้ใครก็ตามนะ มาโวยวายชี้หน้าด่าเรามั่งหมด บ่นโน่นบ่นนี่อะไรให้เราได้ยินเนี่ยนะครับจะทุกข์ใจ ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง นะสารพัดเรื่องเลยนะวันนี้ แต่ว่าทำยังไงดีล่ะก็เฉยๆซะ นะ ถ้าหนักก็อาจจะ มีเรื่องกันเลยแต่ถ้าเบาก็แค่บ่นเป็นหมีเป็นแมงหวี่แมงวันมาตอมหูตอมตาให้เรารำคาญ เฉยๆไว้ครับนะวันนี้ดีที่สุดเลยนิ่งเฉยอยู่เฉยๆนิ่งๆเพราะสุขนะ แล้วเดี๋ยวเหตุมันก็จะผ่านพ้นไป วันนี้ถ้าใครมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ดวงเนี้ยให้อยู่เฉยๆนิ่งๆวันนี้นะครับพุธที่20ใช่ไหม วันพุธที่20เนี่ยนะเป็นวันกองทัพเรือด้วยวันเด็กสากลด้วย นะครับ เฉยๆนิ่งๆระวังจะเดือดร้อนเพราะ บริวารหรือคนงานคนอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนให้ท่านเขาจะอาจจะก่อเรื่องอะไรกันทำให้เราทุกข์ใจ เมื่อเราทุกข์ใจเราก็ทำไงล่ะดับด้วยครับดับทุกข์ด้วยใจของเราจิตของเราปล่อยวางมันไปเฉยซะนะครับสุขนะครับแล้วจะดีขึ้นมันเหมือนลมพายุมันพัดมามีทั้งลมแรงมีทั้งฝนมีทั้งฟ้าผ่าฟ้าร้องรุ่มร่ำไปหมดหลังคาสะเทือนแล้วกันแต่ท่านอยู่เฉยๆอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุดพอแล้วโชคดีนะครับ สวัสดีครับเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์วันนี้ดวงของท่านนะ อย่าตะบะ แตกอย่าศีลขาด นะครับให้ระวังนะครับระวังแล้วก็ระวังผู้ปฏิบัติผู้ทรงศีลทรงธรรมด้วยระวังไว้นะ อาจจะมีเรื่อง เดือดร้อนเงินด้วยนะระวังนะ จะใช้จ่ายเงินทองต้องระมัดระวังแล้วก็ดวงก็อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ไปวัดไปวาไปสถานธรรมสถานที่ปฏิบัติอาจจะเกิดความไม่พึงพอใจไม่ชอบใจนักปฏิบัติผู้ปฏิบัติเฉยๆไว้ครับนะเฉยๆอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะใครเขาจะทำตัวไม่ดีก็ช่างเขา นะครับระวังนะวันนี้ นะอาจจะมีเรื่องกับพวก ฤาษีโยคีพระภิกษุสามเณรชีพราหมณ์ทั้งหลายแหล่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายแหล่ ไม่ถูกจริตเรา นะถ้าไม่ถูกจริตเราเราเฉยๆไว้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องกับหัวหน้าผู้บริหารเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ นะเขาอาจจะมีเรื่อง ไม่รู้คือเราใจเย็นๆเราเฉยๆไว้ นะครับกรรมใครกรรมมัน นะกรรมใครกรรมมันเราอย่าไปกรรมของเขามานะแบถ้าปล่อยมันไปนะครับถือศีลปฏิบัติธรรมของเราไปมาระวังเรื่องการเงินไว้ นะครับใจดีมากเกินไปก็ไม่ได้นะเสาร์นะครับใจดีมากเกินไปไม่ได้ นะครับวันนี้นะระวังนะอย่าเอาใส่ใจตนเองทำอะไรให้ใจเย็นๆนะดวงของท่านมันจะดวงใจร้อนร้อนอยากได้เงินอยากร้อนใจร้อนอยากจะถูกหวย นะ จะปล่อยเงินกู้เก็บเงินดอกโอ้ยบุญวายไปหมด <laughs> เสาร์วันนี้ระวังเดือดร้อนเรื่องการเงินนั่งคิดเลยละนะแต่ดวงดีไหมดีครับ นะถ้าพูดถึงเสาร์ที่ดวงดีดีเลยนะวันนี้ขายที่ขายทางได้บนบานศาลกล่าวบอกเลยบอกเจ้าที่บอกเจ้าทางนะครับบนบานเลยนะครับบอก แม่เจ้าแม่เจ้าพ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับภาพรวมๆของเสาร์วันนี้ดีนะดีนะลุงบอกไว้ก่อนนะแต่ไอ้ที่ไม่ดีคือจะไปตีกับเขานี่แหละ ไปทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปทะเลาะกับผู้ปฏิบัติไปทะเลาะไปด่ากับสมณะชีพราหมณ์ฤาษีโยคีอะไรก็แล้วแต่เราอยู่ที่ไหนก็ตามแต่เจอคนที่เรียกว่าคนถือศีลคนปฏิบัติ จะอยู่ในคาบนักพจน์ฤาษีนักบวชอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านหลับตาแล้วก็ภาวนาพุทโธ <laughs> หรือไม่ก็วางเฉยเดินหนีไปอย่าไปยุ่งอย่าไปฟังฟังแล้วเดี๋ยวเกิดอารมณ์นะครับสื่อโซเชียลทั้งหลายแหล่นะเสาร์นะครับ เฉยครับมันเป็นวจีกรรมมโนกรรมนะ มันจะเกิดกรรมขึ้นมาระวังให้ดีอย่าใจร้อนครับเตรียมรับทรัพย์ครับคนเกิดวันเสาร์อย่าลืมครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับดูดวงส่วนตัวก็มานะครับ นะแล้วที่บ้านลุงชาตินี้ลุงก็ บริการนะครับนะตอกเส้นผ่อนคลายนะครับวันหนึ่งลุงรับแค่4คนนะ4คนเท่านั้นวันหนึ่งนะครับคนละ1ชั่วโมงนะครับใครจะมาโทรมาบอกก่อนนะครับ นะเบอร์โทรอยู่นะมีเบอร์โทรให้นะครับวันละ4คนคนละ1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับตอกเส้นผ่อนคลายเพื่อสุขภาพนะครับลุงทำเองนะครับโชคดีครับทุกๆคน